แล้วหนึ่งนะ
บอกเอารูปภาพมาก็ได้รูปภาพอ่ะเอารูปภาพมาเป็นยังไง
ประเด็นคือ perk มันเป็นของในคอมด้วยไง สุ่มไหม
เอาของในคอมออกเอาของในคอมออก
เออ เอาของในคอมออกใช่ไหม
มาสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ perk ที่เรามีในโทรศัพท์
อ่ะ อ่ะ อ่ะเจอ perk ละในโทรศัพท์มีเดจาวูแล้วก็ไอ้ perk ที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะที่เอาระเบิดวางไว้ด้านล่างใต้เครื่องแล้วก็ Borrowed Time แล้วก็ ฮิวในตู้
โอเค
มา
จัดเลย
Borrowed Time นะเดี๋ยวไปนึง Borrowed Time แล้วก็ฮิวในตู้ใช่ไหม
อ่ะฮะเดจาวูด้วยไอ้ที่แบบเห็นเครื่องอะ
โคตรเหี้ยเลย perk ง่าย
อ่ะแล้วก็วางระเบิดใต้เครื่องเออ
โอเคโอเค
มาต่อไปตามพี่มอน ได้อะไรหนอ โอ้โห ได้ไอของตัวพี่มีเอสปะไอตัวที่แบบเป็นแบบเหรียญอะจิ้มจิ้มมันจะได้โชคเพิ่มอะ ยังไงวะ
มี
อ่าใช่ ที่มีนะที่มีเหรียญสองเหรียญ แล้วก็ perk ของมีนะที่เวลาปั่นเครื่องแล้วจะเสียงลดลงอะ แล้วก็ช่วยลงจากตะขอแล้วจะฮิวไวขึ้น แล้วก็ perk อดัมที่ฮิวที่มันเป็น skill check อะสะสมโทเค็น ของอดัมนะไม่ใช่ของ อดัมผมนะไม่ได้ นะ พี่จะผมไม่มี perk อีก perk หนึ่งอันนี้ผสมไม่ได้ โอ้โห perk แย่ว่ะ สุ่มเรื่อยๆผมบอกเลยว่าสุ่มเรื่อยๆมัน perk แต่ในคอมอะ
อย่าโกงเลยอย่าโกงนะ
เดี๋ยวดูในคอนเทนต์คือบาง perk ผมไม่มีอะที่ไม่มีอะไอ้ perk บาง perk คือผมยังไม่มีอะ โอ้โหพี่ งานหยาบว่ะ โอ้ยกูเครียดว่ะ
อะไร
เออไลท์แล้วก็ของเอสอะที่เป็นแบบไพ่สี่ไพ่แล้วก็ตัวปลาแล้วก็ปลาหินแล้วก็โฮป
แหละ
นะ มี perk อะไรบ้างนะ
โอ้
มีโฮปละหนึ่ง
มีโฮป
ไอเติ้ล
มีปลาย
มีจมูได้ไหม
มีเอ้ยของพีเตอร์อะ
อะไรนะ
มีเดจาวู
ของไอมอนของมึงมี
โอ้
มีอะไรบ้างวะมีฮิวมีไอ้นั่นอะของอดัมเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็เพิ่มเดิมพันของลงเอส
เออ
ผมจัดเซต perk เสร็จละมาเดี๋ยวพี่เชิญมาหาผมเลย
แล้วก็เราต้องทำได้
เออเราทำได้อันสุดท้ายนะ
แล้วก็ อันเฟิงหมินไออันปั่น
ที่ปั่นเบาอะปั่นเบาอะเป็นลูกชู่
เครื่องเรามัน เบาอะ
โอเคโอเค
เชิญผมมานี่เชิญผมมาหน่อยหรือว่าผมต้องรีเกม
เดี๋ยวเชิญได้เชิญได้เชิญได้
เชิญมายังอะ
เชิญไปแล้วนะ
โอเคเกมไม่ขึ้น เอาแล้ว เอาไปพี่ไปเรื่อยเรื่อย เปิดแบบไม่เปลี่ยนผมเกมเปิดไม่ได้ จะมีโมละหนึ่งไปต้อง อะไรวะนี่เปิดวะลืมแล้ว
ไอ้อันนั้นมีไพ่
เออพยานของตรงนี้ เชื่อมาใช่ไหม กลายเป็นคนที่แบบต้องให้เจ้าคนอื่นแล้ว
ไม่ใช่สีไฟมันเปิดนะมันเป็นไง
อย่านะอย่าแบบเจอ perk แย่ๆอีกอะเอาจริงไม่เป็นไรเจอกันพี่เขียนมา ได้หมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิงไหนกู เอาเรียบร้อยกดออกจบแล้วหลุดบ่อย อาจจะเจอแล้วแต่ผมว่าคลิปนี้ไม่น่าจะมีนานอ่ะมีคำนานแน่นอน อ่ะลีลากันเลยนิดหน่อย เจชาวูพี่เล่นตัวเจ็กฟ้าโอเคเดี๋ยวต้องไปหาโมเดลอีก สดชื่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิขสิทธิ์แน่ ใต้สะพานลอยแล้ว โอ้โหจำชาวบ้าน อ้าว โอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในกับด่านโบสถ์น้อยของบาทหลวง
บูดน้อยของหลวงคิมเบง
แคมเบนด้วยนะเอ้ยอยู่กับข้างข้างๆแบบอะไรนะของ พี่ม่อน
ว้าว
อยู่ข้างๆพี่ม่อน ตัวอะไรวะพี่
ยังไม่รู้เลย
ตัวอะไรไม่รู้แต่พี่ม่อนอ่ะยืนนิ่ง
บ้านอยู่ข้างบ้านใหญ่
อ๋อเหรออยู่ข้างบ้านใหญ่ใช่ไหมเดี๋ยวไป แมวเจอไอ้หยอยเนาะเฮฮาไอ้หยอยนี่ก็เฮฮา นี่เจอแล้วหวัดดี
มาแล้วว่ะ มิกน้อย
ชั้นสองนี่โดน
มิกน้อยคอยรัก กดเพชรกดเพชร
อ้าว ก็
วุ้ยดูดจริงเร็วชิบหายเลย
โดนแล้วดิ โดนแล้วดิประเด็นนะคือผมโดนแล้วดิอียูกินมึงอย่าบล็อกกู โอ้โหมีหัวหมูนะหัวหมูขั้นหนึ่ง อียุนกินแม่งบล็อกพี่โดนเปิดตู้ พี่โดนเปิดตู้
โอ้โหเยอะเกิน
ไอ้มันกลับมามันกลับมา ได้เอ้ยผม99แล้วผม99ละไม่มีแฮกรูนะโอเค99เหมือนจะมีคนตาม มันอุ้มแล้วไม่นะขึ้น
กูล็อกเครื่องเลยว่ะ
ยิงแป๋วเหี้ย เก่า เหี้ย พี่ผมจะไม่จูกันนะ หายไปในอวกาศเลย
โอเคโอเคโอเค
ใช่ปะถ้าผมหายเป็นหญิงไร้เมียเอ้ยผมหายไป ไร้ร่องรอยนะผมไม่จะโดนไล่เว้ยผมแล้ว
สติลแตกง่ายมาก
แต่ว่าสเตลหลุดเลยนะ
ไอตัวเนี้ย
ไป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 กันเลย
ดูพี่
มันอยู่กับพี่แต่มันมาหาผม
ให้มันตีก็ได้นะมีบอลโลอยู่น่ะ
โอ้
เออ
รอเสร็จเรียบเลยละกัน สนใจไหม ไป อะไรวะ เอาหัวใจมัน
유당이.
บังหน้าจอ บังหน้าจอ หายแล้วชิบหาย เอาหน้าต่างโดดโดดกูปัดเดียวไปแล้วเว้ย เงี้ยไปแล้วชิกชิก เชี่ยมึง มึงจะไล่กูทำไมกูไม่ต้องการเพื่อนเว้ยเฮ้ย เพื่อนมึงไม่ไล่คนอื่นบ้างเลยวะมาบอก กูหน่อย ก็ดีอุ้ยกูเกือบตกข้างล่าง
อยู่ไหนเพื่อน
พี่มาช่วยก่อนพี่อย่าเพิ่งม่อนพี่อย่าเพิ่งพี่ม่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่โบสถ์น้อยโบสถ์ยังอยู่ตรงโบสถ์
พี่ช่วยไงวะพี่มันยืนเอ๋อแล้วมันยืนเอ๋อแล้ว
โหไอ้เหี้ยแค่หมุนนิดหน่อยนะ
เอาพี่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 
โอเคโอเคปัดกำลังฟื้นคืนก่อน สภาพผมดูไม่ได้สภาพผมดูไม่ได้
เอาพี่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 
เจ้าแตกเหรอ
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว พี่เกือบล้มว่ะ
เดี๋ยวปั่นไฟให้เดี๋ยวปั่นไฟให้
จุกอยู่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 
โอเคปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่แป๊บนึงเพื่อนเพื่อนปั่นไฟกันเพื่อน กูได้เครื่องนึงแล้วนะกูได้อีกเครื่องนึงแล้วนะตอนนี้ประมาณ เท่าไหร่วะ80มั้ง มันไม่แตกความเป็นจริงไอ้มันงาน
ยังอยู่พี่ พี่เกือบ
เดี๋ยวมันใกล้
ไอ้วิ่งผิดเลยนะ
เสียงใครเสียงใครก่อน หายแล้วเผยใช้โอ้เรียบร้อยชิบหายละไม่น่ากระโดดลงมาเลยสะพาย
ใครอยู่กับใครอยู่กับใคร
อยู่กับผม
โอเค
สะพายมาเจอ แต่ ดูสิครับท่านผู้ชมนะครับ ไล่ตามติดชีวิตเปลี่ยน เสียงใครวะ โดน พี่ไวไป ไอ้หนุ่มน้อยพี่ไวไป พี่ไวไป ตามอ่ะไปหนึ่งทีดิพี่ชาย วันนี้จังเลยอ่ะวันนี้
จัดไปจัดไปลงไป
ยังไงอุ้ยแหลกแหลกแหลกประเด็นคือแหลกตอนเนี้ย ผมไปบ้านเล็กแล้วผมไปบ้านเล็กแถวน้ำ ชิวๆครับจุกครับจุกว่านี่เร็วๆนะ
มันทิ้งบอกด้วยนะมันทิ้งบอกด้วยนะ
มันทิ้งไงมันทิ้งที่ไหนอ่ะมันเอาผม รัวเลยเนี่ยเหมือนจะไม่มีกั้นหน้าต่างนะ ใช่ใช่ใช่พี่ผมต้องไปไม้บ้านเล็กแล้วว่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ได้ยังได้อยู่ ชิวชิวหันแหน่หันแหน่ หันแหน่หันแหน่ หันหนูหันแหน่ชิวชิวครับพี่ชาย โอ้โหก้าวข้ามความเจ็บปวดว่ะไม่มีกั้นหน้าต่างนะไม่มีกั้นหน้าต่างนะ ขอเปหน่อยแล้วกัน
โอเค
ไม้บ้านเล็กเปไปแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไป ตืบแล้วนะ โอ้โห จุกห้าเครื่องวะนี่ เฮ้ย ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย จุกห้าเครื่องเนี่ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอ้า
เอาเรื่องเกิน
จุกห้าเครื่องวะนี่เฮ้ยเกือบจุกห้าเครื่องชี้ดิ พี่ เกมไวป่ะนี่
โฮมไหนโฮมไหนโฮมมาบ้านใหญ่ได้นะหรืออยู่บ้านฟ้า
เออตอนนี้ โอ้โห ประเด็นคือผมอยู่กับ นะ
โฮมมานี่โฮมมานี่นี่ตัวมาตัวมาวิ่งตัวมาวิ่งตัวมา
<laughs> ปาหินไปฝั่งนู้นด้วยนะประเด็นน่ะ
วิ่งตรงไปเนี่ยวิ่งตรงไปเนี่ยไปเลย
โอเคโอเคพี่มอนเงียบอ่ะเอ้ยมันกั้นเครื่องวะ
เครื่องหน้า มอนเลิกเล่นแล้วมอนเลิกเล่นแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวพี่ดึงเพื่อนให้เดี๋ยวพี่ดึงเพื่อนให้
พี่มอนเลิกเล่นแล้วเหรอพี่มอนเป็นบอทแล้วเหรอ
มันมีปัญหามีปัญหาสติลอะสติลแล้วนะสติลแล้วนะ
จ้างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเขีย
ส
น
ติลอยู่บ้านฟ้าสติลอยู่บ้านฟ้า
บ้านฟ้า
มันรอดูดอะมันรอดูดคนที่มันเพื่อน
อืม มองดิมอง โอเคสวยไปดิ พี่มอนไปแล้วนะจังหวะนี้ครับ
เออ ผมปั่นอยู่ไหมผมปั่นอยู่ไหม
ปั่นอยู่ปั่นอยู่เกือบจะได้50แล้วจะได้เกือบจะได้50เปอร์เซ็นต์แล้ว
อยู่พี่อยู่พี่ โอ้โหอะไรวะเฮ้ย
อีไปกี่ไม้แล้วเนี่ยพี่ไปกี่ไม้
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน
โอเค มาปั่นกันใกล้เสร็จแล้วพี่
วิ่งหิวก่อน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 
โอ้โห
ดูดิ
โกงนะ
เปิดไอมอน
เออพี่มอนโกง โอ้มีโนวันปะใช่ปะ
ไปเปิดประตูพี่เปิดประตูเลยเดี๋ยวพี่ดึงเพื่อน
มีโนวันปะ โอเคเน็ตพี่ก็กล้า
เปิดประตูได้
เน็ตพี่ไปแล้วอ่ะพี่เน็ตพี่ไปแล้วอ่ะ เสียงพี่โคตรกาโอ้โห
เตียวแตกเตียวแตกเตียวแตก
โอเคเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ ดึงมาแล้วพี่นั่งอยู่ไปเพื่อนมาก่อนนะ ไปบล็อกต่อ ฉีกออกทางขวามือ
เฮ้ยเพื่อนมีไอ้นั่นว่ะอะดรีนาลีนว่ะ
ก็ใช่ไง อยู่นี่ อยู่ไหนวะพี่ไม่ใช่ประตูฝั่งนู้นนะ
กำลังไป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 
อันนี้ไงผมเจอเพื่อนละ
เดี๋ยวพี่ฮิวตู้ก่อนพี่ฮิวตู้ก่อน
ผมเจอเพื่อนละเดี๋ยวผมวิ่ง เตียวเตียวเตียว เตียวเตียว เตียวเตียวเตียวแตก
ประตูอยู่ไหนโอเคเจอประตูแล้ว เฮ้ยเน็ตพี่ตก
อุ้ย
เหี้ยละ
หนึ่ง
ออกเลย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 
ตื่นมานอนแล้วเหรอ
จบ สวย
แตกไปดิ โอ้โห มี perk อะไรบ้างครับเนี่ย โอเคนะครับสำหรับ
First off, I always slay it queen.